มาแล้วครับ ตัวนี้ก็คือน้ำพริกปลาฉลาดของพี่สุนะครับ ดูสิคุณสีสันโอ้โหกระปุกใหญ่มาก ส่วนฝาดำนี่นะครับ เป็นน้ำพริกแมงดาปลาป่นนะ ดูสิคุณโอ้โหกระปุกเบิ่มเลยนะฮะแน่นเปี้ยเลย ทีนี้เราไปละลายน้ำพริกด้วยกันครับ ดูสิคุณ วันนี้ผมจะกินน้ำพริกปลาฉลาดนะครับ เติมน้ำร้อน2ช้อน ตามด้วยน้ำปลาร้า1ช้อน น้ำมะขามเปียก1ช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยครับไปกินข้าวด้วยกัน คนกินหอมปลาย่างนะครับมา ช่วงนายแทนรีวิวอีกแล้วครับ <laughs> ถามได้ก่อน <laughs> ถ้าเราเจอของอร่อยๆที่น่าบอกต่อ อย่ารอช้าต้องทำคลิปรีวิวครับ วันนี้นะครับเป็นน้ำพริกปลาฉลาดของแม่สุหรือว่าพี่สุนารีนะครับ นี่ น้ำพริกปลาฉลาด มา กินข้าวเที่ยงกันครับ กินข้าวกับน้ำพริกสิครับ ถึงได้หล่อได้เหลา <laughs> ว่าไปนั่น คนหอมปลาฉลาดมาก สั่งซื้อมารอบที่2แล้วนะของพี่สุสั่งกินรอบแรกครับเพื่อมาเทสรสชาติว่าอร่อยหรือเปล่า พอกินหมดก็สั่งรอบ2นะครับ และก็ทำคลิปรีวิวให้กับทุกคน คน พี่สุทำออกมาได้ดีครับ หอยขม โดยส่วนตัวก็ชอบพี่สุนารีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เลยอุดหนุนน้ำพริกของเขา เนี่ยคุณตักขยำข้าวแบบนี้ อร่อย กับหอยขม เข้ากันมาก ผมไม่รู้ทุกคนเคยสั่งมากินหรือยังนะแต่อยากให้สั่งเลยครับ โหอร่อย ลูกทุ่งมากบางทีคนโคราชเนี่ยเขาก็จะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ชอบจังเลย ผมเคยมีเพื่อนเป็นคนโคราชนะครับเขาทำน้ำพริกหมูผัดให้กินนะโอ้โหคุณเอ้ย กินผักได้เป็นกะละมังเลย ทำออกมาได้ดีจัง อาหารแบบนี้ทำให้เรากินข้าวได้เยอะแล้วก็กินผักได้เยอะด้วย <laughs> อร่อยทำออกมาได้ดีครับพี่สุครับ ปลาหลดแดดเดียว อร่อย ใครเป็นสายน้ำพริกเนี่ยนะครับอย่าพลาดนะครับกับน้ำพริกปลาฉลาดของแม่สุหรือว่าพี่สุนารี เขาทำออกมาได้ดี นี่โปะเข้าไป น้ำพริกของพี่สุเนี่ยครับเขาทำรสชาติกลางๆนะไม่ได้เผ็ดจัดนะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะกินได้นะครับ แม่ผมลองชิมแล้วแม่ผมยังกินได้เลย แต่ก็ต้องบอกกับทุกคนอย่างจริงใจนะครับว่าน้ำพริกของพี่สุเนี่ยเขาใส่อาจารย์ชูลงไปด้วย <laughs> ใครที่แพ้อาจารย์ชูหมายถึงชูรสนะก็ไม่ต้องสั่งก็ได้นะ เพราะในนี้มีอาจารย์ชูอยู่ด้วย แต่ผมรับได้ผมชอบ สำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้พี่สุนารีเนี่ยเขามีร้านอยู่ที่ Shopee ด้วยนะ ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ รสชาติลูกทุ่งมาก มันได้อรรถรสจริงๆครับ พี่สุทำออกมาได้ดีจริงๆยอมรับ อร่อยกินข้าวได้เยอะ เข้ากันได้ดีกับหน่อไม้ต้มแบบนี้เลยนะครับ ผมสั่งมา2อย่างนะครับตัวนี้เป็นน้ำพริกปลาฉลาด ตัวนี้เป็นปลาป่นนะครับแต่ว่าใส่แมงดากินข้าวหมดจานไม่รู้ตัวละ <laughs> ถ้าหากใครอยากอุดหนุนน้ำพริกของพี่สุนารีนะครับก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ